นี่จะเป็นจิตวิทยาลับๆในการทำให้คนชอบเราประทับใจเราหรือเอ็นดูและเมตตาเราครับนั่นก็คือการที่เราบอกอีกฝ่ายว่าเนี่ยที่ผมพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนะพัฒนางานหรือพัฒนาชีวิตหรืออัปเกรดตัวเองเนี่ยเพราะมีคุณเป็นไอดอลเลยนะผมเห็นชีวิตของคุณแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากจะเจริญรอยตามคุณนะครับเวลาเราเล่าเรื่องนี้ให้อีกฝ่ายฟังนะอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเขามีอิทธิพลต่อเราเขาจะรู้สึกว่าเขามีอิทธิพลด้านดีต่อเรานะครับเขาจะรู้สึกว่าเขาได้เป็นไอดอลของเรานะครับแล้วหลังจากนี้อีกฝ่ายไม่ว่ามีอะไรก็ตามแต่จะให้การช่วยเหลือ support สนับสนุนเราทั้งหมดครับเพราะสมองอีกฝ่ายรู้สึกว่าเมื่อตนเองได้เป็นไอดอลของเราเนี่ยเขาจะผูกพันกับเราโดยอัตโนมัติครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ